โอ้โหทุกคน ดูดูดูนี่นะคะคือเตาปิ้งย่างที่ตอบโจทย์สำหรับทุกปาร์ตี้ทุกบ้านต้องมี นี่ค่ะ คือเตาที่มาพร้อมกับทั้งปิ้งย่าง และสุกี้ในตัวจ้า ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะวันนี้อยากกินอะไรก็กินได้เลย กินพร้อมกันไปเลยจ้า ตัวเตานะคะหน้ากว้างถึง 34 เซนนี่กว้างขนาดนี้เลย สามารถทำกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ รวมถึงนะคะยังมาพร้อมกับการใช้งานง่ายมาก เพราะว่านี่ค่ะ เขามีการแยกการต่อไฟไว้เลย เตาฝั่งหนึ่งปิ้งย่างฝั่งหนึ่งแบบนี้เลยจ้ะใช้ง่าย ๆ เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มไฟฝั่งย่างก็เพิ่ม อยากจะเพิ่มไฟฝั่งสุกี้ก็เพิ่ม อยากจะลดฝั่งไหนก็ลดไปเลยนะคะ รวมถึงนะคะมาพร้อมกับกำลังไฟ 1,600 วัตต์ ใช้งานง่าย ร้อนไวแต่ประหยัดไฟนะคะ และนอกจากนี้แล้วหน้าเตาตรงนี้คุณเห็นไหมนี่พลิกง่ายๆเลย ไม่ติดกระทะค่ะ เพราะมีการเคลือบ coating ไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้จ้ะ มีรูระบายน้ำมันนะคะสำหรับใครที่แบบ healthy อยากกินแต่ก็กลัวอ้วนนี่จ้ะเราระบายน้ำมันให้พร้อมแล้วนะจ๊ะและนอกจากนี้แล้วค่ะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยทำความสะอาดง่ายนะ เพราะว่าเขาไม่ติดเตาเช็ดเช็ดก็ออกแล้ว วันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ปกติแล้วนะคะแค่ตัวเตาอ่ะ1,790แล้วนะ แต่คลิปนี้ แถมนี้ให้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เซตนี้น่ารักอ่ะ ชุดชามค่ะ เป็นสีพาสเทล มีทั้งชามและตะเกียบเข้าเซตกันเลยนะคะ ให้ไปหมดนี้เลยจ้า ในราคาเพียง 884 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำเลยนะจ๊ะ แค่ 884 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจ CF มาเลย